แมนยูเปลี่ยนโค้ชมาทุกรูปแบบนะ
อืม
คุณซื้อมาประสบการณ์เดวิดมอยฟานกาลอาจารย์ของโลกลูกหนัง โอ้โห มูรินโญ่ Special One โซชาตำนาน
นี่ปลุกผีไง
เทนฮากนี่โค้ชดาวรุ่ง
อืม
อโมริมรุ่งกว่า
เออ
คนต่อไปเอาเอาเอาแนวไหนดี
<sighs> คนต่อไปต้องเอาแนวฟ้าลิขิตแล้วล่ะ รู้จักโย่งไหมโย่งโย่งวรวุฒิศรีมะฆะ
ฟาลิขิต อุ้ยโค้ชโย่ง
อืม
ทำไมอะ
นี่แหละ ฟ้าลิขิตคือถ้าเกิดดีๆไม่ได้ออกแนวบ้าๆแบบนี้ไปเลย
โค้ชโย่ง โค้ชโย่งยูไนเต็ดผีแดงลิขิตกับโค้ชโย่งเฮ้ยจบรายการดีกว่าผมว่า
นี่ หยอกเล่น
<laughs> อ่า
คือตอนนี้มันต้องใช้โค้ชที่ต้องคุยเลยว่าหลักการในการทำงานเนี่ยคืออะไร ไม่ได้ปล่อยเขาทำงานไปแบบโดยอิสระแบบนี้
อืม
แบบริ้วๆ คุณต้องมีมีกรอบมีเกณฑ์ให้เขาว่า ฟุตบอลยูไนเต็ดต้อง entertain
ครับ
เล่นเกมรุกพื้นฐานคือหลังสี่แล้วทุกชุดต้องใช้ระบบเดียวกันเพื่อที่มันจะต่อยอดกันไป
อืม
ถ้าให้จิ้มชื่อ
ครับ
ชาบีเอร์นันเดส
เฮ้ยคุณตอบคำตอบเดียวกับคุณป๊อปวิรพลเลยนะ
เฮ้ย ป๊อปลอกเปล่า
ป๊อปป๊อปไม่รู้เหมือนกันว่าใครเลือกก่อนนะ
เออเพราะเนี่ย ถ้าคุณให้อโมริมโอกาสอโมริมมาถึงตรงนี้จะปีหนึ่งอะลองผิดลองถูกสร้างรากถงรากฐานเนี่ย คุณลองให้ชาบีสักปีหนึ่งสิ
อืม
ให้เขาสร้างรากฐานฟุตบอล อาจจะไม่ได้สวยงามเท่าบาร์เซโลนาแต่เชื่อว่าไม่แย่ไปกว่าอโมริมแน่ๆ
ครับ อ่าแล้วทุกวันนี้คนยังแชร์ภาพอ่าชาบีกับลูกชายอยู่เลยนะ
อ่าลูกชายใส่เสื้อใช่ใช่
เขาลงไปปีสองปีแล้วอ่ะตอนนี้คนยังแชร์อยู่เลยลูกใส่ใส่เสื้อแมนยู
เออ นั่นแหละ
นะอ่ะนี่ก็คือในมุมของเจ๊ดำครับแฟนผีครับถ้าสุดท้ายต้องแยกทางกับอโมริมเนี่ย ใครมาคุมต่อดีลองคอมเมนต์หน่อยนะครับ